สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังทุกท่าน กับผม PN. S จะพาท่านผู้ชมมาพบกับเรื่องราว สุดยอดกองหลังตัวกลางที่ดีที่สุดคนหนึ่งในช่วงยุคของเขา และเป็นนักเตะที่ดีที่สุดคนหนึ่งของทีมชาติโปรตุเกส ซึ่งสุดยอดกองหลังคนนั้นคือ Ricardo Carvalho Ricardo Carvalho มีชื่อเต็มของเขาคือ Ricardo Alberto Silveira de Carvalho โดย Ricardo Carvalho เกิดเมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ซึ่งอายุณปัจจุบันของเขาคือ สี่สิบหก ปี ซึ่งข้อมูลนี้นับอ้างอิงณปัจจุบันในตอนที่ออกคลิปไปนะครับผม จากนั้นนะครับ Ricardo Carvalho มีสัดส่วนส่วนสูงของร่างกายอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตร ซึ่งเขาเกิดที่ประเทศโปรตุเกส จากนั้นนะครับ เรามาพูดถึงสไตล์การเล่นของ Ricardo Carvalho กันดีกว่านะครับ Ricardo Carvalho เขาจะเล่นในตำแหน่งกองหลังตัวกลางเป็นหลัก ซึ่ง Ricardo Carvalho เป็นนักเตะกองหลังตัวกลางที่มีความสามารถโดดเด่นในการเล่นทั้งเกมรับและเกมรุก โดย Ricardo Carvalho เป็นนักเตะที่มีความสามารถในด้านทางเทคนิค ความสามารถในการเล่นบอล และการเข้าปะทะตัดบอลที่แม่นยำสูง และเล่นบอลลูกกลางอากาศที่ยอดเยี่ยม ซึ่ง Ricardo Carvalho เขายังเป็นนักเตะที่มีความสามารถในการอ่านเกม คาดการเกมรุกของคู่แข่งฝ่ายตรงข้าม และสกัดบอลจากคู่แข่งฝ่ายตรงข้ามได้เป็นอย่างดี ซึ่งนอกจากนี้เขายังเป็นนักเตะที่มีความเร็ว และมีพลังงานในการวิ่งตลอดเวลาในการแข่งขัน โดยความเร็วของ Ricardo Carvalho นะครับ แทบจะเป็นอันดับต้นๆของกองหลังตัวกลางคนอื่นในช่วงยุคนั้นเลย และเขายังเป็นนักเตะที่มีความฉลาดทางเทคนิคในแผนการเล่นของผู้จัดการทีม และนอกจากตำแหน่งกองหลังตัวกลางแล้วนะครับ Ricardo Carvalho เขายังเป็นนักเตะที่สามารถเล่นได้ทั้งฟูลแบ็กและวิงแบ็กในบางครั้งในช่วงอาชีพของเขา และซึ่งด้วยความสามารถที่ว่ามานี้ทั้งหมดนะครับ เขาได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในกองหลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งในลีกพรีเมียร์ลีกในช่วงนั้นเลย แต่ถึงแม้ Ricardo Carvalho จะเป็นกองหลังตัวกลางที่สุดยอดเพียงใดนะครับ แต่เขานั้นมีข้อเสียอย่างหนึ่งอยู่ นั่นคือ Ricardo Carvalho เป็นกองหลังตัวกลางร่างเล็ก ถ้าเทียบกับกองหลังตัวกลางคนอื่นในยุคนั้น ซึ่งมักถูกทำให้เขาโดนเปรียบเทียบกับกองหลังตัวกลางคนอื่น บ่อยครั้งในช่วงยุคของเขา ต่อมาเรามาพูดถึงการค้าแข้งระดับสโมสรของ Ricardo Carvalho ต่อนะครับ Ricardo Carvalho เริ่มต้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ในช่วงอายุวัย สิบเก้า ปี โดย Ricardo Carvalho เริ่มต้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพกับสโมสรปอร์โต สโมสรยักษ์ใหญ่ในประเทศโปรตุเกส ซึ่งเขาได้เริ่มต้นเป็นผู้เล่นในทีมชุดเยาวชน ที่สโมสรปอร์โตได้ปล่อยให้สโมสรเลซ่า สโมสรแห่งหนึ่งในประเทศโปรตุเกสยืมตัวใช้งาน หนึ่ง ฤดูกาล ซึ่งเขาได้ลงรับใช้ให้สโมสรถึง ยี่สิบสี่ นัดในฤดูกาล ก่อนจะย้ายกลับเข้าสู่สโมสรหลัก และหลังจากนั้นเขาไม่สามารถแทรกขึ้นสู่ทีมชุดหลักชุดใหญ่ของสโมสรปอร์โตได้ จนในช่วงฤดูกาลที่ สาม ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เขาได้ย้ายเข้าสู่สโมสรวิตอเรียเดเซตูบัน สโมสรแห่งหนึ่งในประเทศโปรตุเกสในฐานะผู้เล่นยืมตัวหนึ่งฤดูกาล ซึ่งเขาได้ลงรับใช้ให้สโมสรถึง ยี่สิบเจ็ด นัดในฤดูกาล ก่อนจะถูกสโมสรอัลเวอร์กา สโมสรแห่งหนึ่งในประเทศโปรตุเกสยืมตัวในช่วงฤดูกาลถัดมา โดยเขาได้ลงรับใช้ให้สโมสรอัลเวอร์กาได้ถึง สามสิบสอง นัดในฤดูกาล จนในช่วงสิ้นสุดฤดูกาล เขาก็ได้ย้ายกลับเข้าสู่สโมสรหลักอย่างปอร์โตโดยในช่วงแรกของ Ricardo Carvalho กับสโมสรปอร์โต หลังจากที่เขาย้ายกลับมาจากการยืมตัวแล้วนะครับ เขาก็สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่น จนสามารถขึ้นสู่ผู้เล่นตัวจริงชุดหลักของสโมสรได้ในช่วงนั้น โดยหลังจากนั้น Ricardo Carvalho เขาก็ได้ลงรับใช้สโมสรได้อย่างยาวนาน และพาสโมสรครอบครองแชมป์ได้หลากหลายรายการ โดยเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่ Ricardo Carvalho ลงรับใช้ปอร์โตนะครับ Ricardo Carvalho พาสโมสรปอร์โตคว้าแชมป์พรีไมลาลีกาแชมป์ลีกสูงสุดในประเทศโปรตุเกสได้ สาม ฤดูกาล และยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แชมป์ลีกสูงสุดในทวีปยุโรป และยูฟ่ายูโรปาลีก แชมป์ลีกรองในทวีปยุโรปได้อีกอย่างละ หนึ่ง ฤดูกาล ซึ่ง Ricardo Carvalho เขายังพาสโมสรคว้าโปรตุเกสคัพและโปรตุเกสซุปเปอร์คัพอีกหนึ่งรายการ โดยเขาได้ลงรับใช้สโมสรปอร์โตได้ถึง หนึ่งร้อยสิบห้า นัดรวมทุกรายการ และลงรับใช้สโมสรได้ถึง เจ็ด ฤดูกาล ซึ่งผมรวมในช่วงที่ Ricardo Carvalho เป็นนักเตะผู้เล่นยืมตัวแล้วนะครับ ซึ่งหลังจากที่เขาได้ลงรับใช้สโมสรมาอย่างยาวนาน และพาสโมสรคว้าแชมป์มายังหลากหลายรายการแล้วนะครับ Ricardo Carvalho เขาก็ได้มองหาความท้าทายใหม่ๆในการย้ายสโมสร โดยในช่วงปีคริสตศักราช สองพันสี่ Ricardo Carvalho เขาได้ย้ายจากสโมสรปอร์โตเข้าสู่สโมสรเชลซี สโมสรยักษ์ใหญ่ในประเทศอังกฤษ โดยในช่วงแรกของ Ricardo Carvalho กับเชลซีนะครับ Ricardo Carvalho เขาเปิดตัวกับสโมสรได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในช่วงแรก ซึ่งหลังจากที่ Ricardo Carvalho เขาปรับตัวได้ในช่วงหลังนะครับ เขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมและโดดเด่น จนได้กลายเป็นผู้เล่นกำลังหลักของสโมสรในช่วงนั้น ซึ่งเขายังมีส่วนสำคัญในการพาสโมสรเชลซีคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ แชมป์ลีกสูงสุดในประเทศอังกฤษมาครอบครองได้ตั้งแต่ในฤดูกาลแรกทันที โดยหลังจากนั้น Ricardo Carvalho เขาก็ได้ลงรับใช้สโมสรได้อย่างยาวนาน และพาสโมสรครอบครองแชมป์ได้อย่างหลากหลายรายการ โดยเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่ Ricardo Carvalho ลงรับใช้เชลซีนะครับ Ricardo Carvalho พาสโมสรเชลซีคว้าพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แชมป์ลีกสูงสุดในประเทศอังกฤษ และ เอฟ เอ คัพแชมป์ที่ร่วมรายการในประเทศอังกฤษได้ สาม ฤดูกาล ซึ่ง Ricardo Carvalho เขายังพาสโมสรคว้า อี เอฟ แอล คัพและ เอฟ เอ Community Shield อีกอย่างละ สอง รายการ แต่ถึงแม้ Ricardo Carvalho จะเป็นนักเตะที่มีช่วงเวลาดีๆ และประสบความสำเร็จกับสโมสรเชลซีเพียงใดนะครับ แต่เขานั้นได้มีเหตุการณ์ที่ไม่น่าจดจำระหว่างเขาและสโมสรอยู่ นั่นคือในช่วงที่เขาลงรับใช้สโมสรเชลซีนะครับ สโมสรเชลซีได้มีการเปลี่ยนถ่ายผู้จัดการทีมหลายคน ซึ่งเป็นเหตุทำให้ตำแหน่งกองหลังตัวกลางของ Ricardo Carvalho นั้นไม่ได้การันตีตำแหน่งตัวจริงซะเท่าไหร่ รวมถึงในช่วงท้ายอาชีพของเขากับสโมสรเชลซีนะครับ เขาได้เป็นผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บบ่อยครั้งในช่วงที่ลงรับใช้สโมสร จึงเป็นเหตุทำให้ Ricardo Carvalho เขาได้โดนลดบทบาทและได้มองหาความท้าทายใหม่ๆ และย้ายสโมสรไปในท้ายที่สุด โดยเขาได้ลงรับใช้สโมสรเชลซีได้ถึง หก ฤดูกาล และลงรับใช้สโมสรได้ถึง สองร้อยสิบ นัดรวมทุกรายการ โดยในช่วงปีคริสตศักราช สองพันสิบ Ricardo Carvalho เขาได้ย้ายจากสโมสรเชลซีเข้าสู่สโมสรเรอัลมาดริด สโมสรยักษ์ใหญ่ในประเทศสเปน โดยในช่วงที่ Ricardo Carvalho ลงรับใช้เรอัลมาดริดนะครับ เขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมและโดดเด่น จนได้กลายเป็นผู้เล่นกำลังหลักของสโมสรในช่วงเวลานั้น แต่ในช่วงเริ่มต้นฤดูกาลที่สอง Ricardo Carvalho เขาได้มีอาการบาดเจ็บในก่อนเริ่มต้นฤดูกาลที่รุนแรงและรักษาตัวอย่างยาวนาน และหลังจากนั้นเขาก็ได้เสียตำแหน่งกองหลังตัวกลางชุดหลักคนสำคัญของสโมสรไป โดยเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่ Ricardo Carvalho ลงรับใช้เรอัลมาดริดนะครับ Ricardo Carvalho พาสโมสรเรอัลมาดริดคว้าแชมป์ลาลีกาสเปน แชมป์ลีกสูงสุดในประเทศสเปน และโคปาดิเล ซูเปอร์โกปาเอสปัญญา แชมป์ที่ร่วมรายการในประเทศสเปนอย่างละ หนึ่ง ฤดูกาล โดยเขาได้ลงรับใช้สโมสรได้ถึง สาม ฤดูกาล และลงรับใช้สโมสรได้แค่ เจ็ดสิบเจ็ด นัดรวมทุกรายการ ซึ่งหลังจากที่ Ricardo Carvalho ได้หมดสัญญากับสโมสรเรอัลมาดริดแล้วนะครับ ในช่วงปีคริสตศักราช สองพันสิบสาม Ricardo Carvalho เขาได้ย้ายจากสโมสรเรอัลมาดริดเข้าสู่สโมสรโมนาโก สโมสรแห่งหนึ่งในประเทศฝรั่งเศส โดยในช่วงที่ Ricardo Carvalho ลงรับใช้โมนาโกนะครับ เขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่น จนได้กลายเป็นผู้เล่นกำลังหลักของสโมสรในช่วงนั้น โดยเขาได้ลงรับใช้สโมสรได้ถึง สาม ฤดูกาล และลงรับใช้สโมสรได้ถึง หนึ่งร้อยสิบแปด นัดรวมทุกรายการ ซึ่งหลังจากที่ Ricardo Carvalho ได้หมดสัญญากับสโมสรโมนาโกแล้วนะครับ ในช่วงเดือนมกราคม ปีคริสตศักราช สองพันสิบเจ็ด Ricardo Carvalho เขาได้ย้ายเข้าสู่สโมสรเซี่ยงไฮ้ เอส ไอ พี จี สโมสรยักษ์ใหญ่ในประเทศจีน โดย Ricardo Carvalho ในช่วงนั้น เขาได้ลงรับใช้สโมสรเซี่ยงไฮ้ เอส ไอ พี จี ได้ไม่นาน เขาก็ได้มีเรื่องอื้อฉาวในประเทศจีน จนในท้ายที่สุด เขาก็ต้องยุติบทบาทการเป็นอาชีพนักฟุตบอลลงในช่วงเวลานั้น โดยเขาได้ลงรับใช้สโมสรได้เพียง หก นัดรวมทุกรายการ ซึ่งเขาได้ลงรับใช้สโมสรรวมทุกสโมสรได้ถึง ยี่สิบ ฤดูกาล และลงเล่นในทุกสโมสรถึง หกร้อยสิบ นัดรวมทุกรายการ ต่อมาเรามาพูดถึงในนามทีมชาติของ Ricardo Carvalho ต่อนะครับ Ricardo Carvalho ในนามทีมชาติ Ricardo Carvalho ลงรับใช้ทีมชาติโปรตุเกส โดย Ricardo Carvalho เขาเปิดตัวในทีมชาติโปรตุเกสในปีคริสตศักราช สองพันสาม ในช่วงอายุวัย ยี่สิบห้า ปี ซึ่ง Ricardo Carvalho ในนามทีมชาตินะครับ Ricardo Carvalho ในช่วงแรก เขาไม่ได้มีบทบาทเด่นกับทีมชาตินัก เนื่องจากเขาไม่ได้ถูกเรียกตัวติดทีมชาติ จนในช่วงอายุวัย ยี่สิบห้า ปี Ricardo Carvalho เขาก็ถูกเรียกตัวติดทีมชาติโปรตุเกส และหลังจากนั้น Ricardo Carvalho เขาก็ได้กลายเป็นเหมือนผู้นำเกมรับของทีมชาติโปรตุเกสในช่วงยุคนั้น ซึ่งเขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นกับทีมชาติ และได้สร้างผลงานส่วนตัว และสร้างชื่อเสียงของเขากับทีมชาติได้อย่างมากมาย โดยเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่ Ricardo Carvalho ลงรับใช้ทีมชาติโปรตุเกสนะครับ นั่นคือการพาทีมชาติโปรตุเกสคว้าแชมป์ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปปีคริสตศักราช สองพันสิบหก ได้หนึ่งรายการ ซึ่งเขายังลงรับใช้ทีมชาติมากสุดเป็นอันดับ สิบ ของทีมชาติ โดยได้ลงเล่นถึง แปดสิบเก้า นัดรวมทุกรายการของทีมชาติ ซึ่งข้อมูลนี้นับอ้างอิงณปัจจุบันในตอนที่ออกคลิปไปนะครับผม และเขาได้ลงรับใช้ในนามทีมชาติโปรตุเกสได้ถึง สิบสอง ฤดูกาล โดยเจ้าตัวได้ยุติบทบาทในนามทีมชาติในปีคริสตศักราช สองพันสิบหก และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของ Ricardo Carvalho สุดยอดกองหลังตัวกลางที่ดีที่สุดคนหนึ่งในช่วงยุคของเขา และเป็นนักเตะที่ดีที่สุดคนหนึ่งของทีมชาติโปรตุเกส ซึ่งสำหรับคลิปนี้ถ้าผิดพลาดข้อมูลใดและประการใด ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าท่านชอบก็อย่าลืมกดถูกใจกด ซับสไครบ์ และแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ส่วนตัวผมก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ